ยู สิบแปด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ไนจีเรีย แคเมอรูน ถอนตัว นักตบสาวไทยเข้ารอบต่อไปทันที สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันของศึกวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเม็กซิโกได้ประกาศว่า ทีมชาติไนจีเรียและทีมชาติแคเมอรูนไม่ได้เดินทางมาร่วมแข่งขัน และทำให้ผลถูกปรับแพ้บาย แคเมอรูนจับฉลากอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเม็กซิโกซึ่งเป็นเจ้าภาพ เซอร์เบีย แคนาดา และโปแลนด์ ทำให้ สี่ ทีมที่อยู่ในกลุ่มนี้การันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันที เช่นเดียวกันกับไนจีเรียที่อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับสหรัฐอเมริกา โรมาเนีย ไทย และเปอร์โตริโก ซึ่งทั้ง สี่ ทีมที่เหลือจะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเช่นกัน ส่งผลให้เกมในนัดแรกของทีมยุวชนสาวไทยนะครับ มีคิวจะลงแข่งขันพบกับไนจีเรียคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าสาวไทยจะชนะผ่านนะครับ โดยจะไปลงเล่นในเกมนัดแรกพบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาแทนนะครับ ก็รอเชียร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือว่าไทยเข้ารอบแบบฟลุกๆไปเลยนะครับ ก็เชียร์กันต่อนะครับ สำหรับพรุ่งนี้ไทยพบกับสหรัฐอเมริกานะครับ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับ ที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ